หอมมากเลยค่ะ
ครูตั๊กเนี่ยฮะ รังสรรค์เมนูจากของที่อยู่หน้าบ้านนี่อะไร
ตำลึง
ตำลึง
ป้าบอก
บอกเก็บได้เลย <laughs> งามมากด้วยใช่ไหมปลอดสารพิษแน่นอนคุณนี่อ่อนๆอยู่นี่ นี่อ่อนๆนี่อ่อนๆนี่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  นี่โอ้นี่อ่อนมากเลยโอ้น่าทานมากคุณตรงเนี้ย เอาอ่อนๆ อ่ะ ไปเดี๋ยวให้ครูตั๊กเก็บ ตำลึงไปก่อนนะครับเดี๋ยวรังสรรค์เมนูเลยนะตำลึงเลยนะคุณ
ผัดตำลึงใส่ไข่ค่ะ
ผัดตำลึงใส่ไข่
ป้าบอกว่ามันงามเอาไปเก็บ
งามจนออกดอกอ่ะใช่ไหม <laughs> เนี่ยดอกตำลึงฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้ยดูยอดอ่อนๆ ตำลึงหน้าบ้านฮะเนี่ยเมื่อคืนนอนหลังนี้
ตำลึงตัวผู้ตัวเมีย
<laughs> นี่เดี๋ยวคืนต่อไปเราจะพักย้ายไปหลังนู้นนะฮะแล้วก็จะ นั่งทานข้าวอะไรกันอยู่ทางนู้นโล่งๆกว่า หินแท้ๆนั่นน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่หินปลอมนะไม่ใช่หินประดับนะ หินแท้ๆโดมาช่วยแม่เก็บตำลึง เอามาช่วยให้ถือคุณส่งให้โดถือ หงุดหงิดอะไรหิวข้าวเหรอ <laughs> อ่ะถือไว้ถือไว้ถือเบาๆอย่า
ไว้ เบา
ถือเบาอย่าให้ช้ำ ช่วยแม่เก็บตำลึง
มา
โอ้ยมันจะผัด
เนาะมันก็ได้เยอะอยู่มันก็เอาเยอะอยู่ตรงนั้นแหละ
ได้เหลือน เอาไป
เอาปิดน้ำลูกปิดน้ำ
เอาปิดน้ำ
ครูตั๊กเตรียมทอดปลาสีเสียดครับ ล้างก่อนไหม ล้างยัง เอาล้างน้ำหรือไงเขาล้างมาแล้วเนาะ
ล้างมาแล้ว
ทอดปลาสีเสียดพี่โร่เด็ด ตำลึงอยู่นี่ฮะ เก่งอะไร เก่งมาก
มา
โด
ลองนี้
ชูสองนิ้ว
ตรงนี้
คุณทำไมมันหั่นไม่ได้
กินข้าว
เดี๋ยวนะ
ปลาสีเสียด แม่ครัวกับวิวข้างหลังนี่สุดยอดมาก
กำลังจะเปิดขึ้นไป ได้เยอะมันไม่เล็กลง มีชั้นเล็กๆ ได้เป็นคนเลยละ
เมนูแรกเลยครับครูตั๊ก
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้คุณตั๊กจะนำเสนอเมนูผัดหัวไชโป๊นะคะ หัวไชโป๊มาจากราชบุรีค่ะซื้อตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็เลยเอามาด้วยนี่ ใส่น้ำมันนะคะไม่ต้องเยอะมากค่ะ
ผัดไข่ใช่ไหมเห็นมีไข่
หัวไชโป๊ผัดไข่ค่ะ
เนี่ยสูตรบอกสูตรป้าติ๋มเลยเหรอ
อาจจะไม่เหมือนป้าติ๋มนะครูตั๊กทำของครูตั๊กเอง <laughs> สูตรครูตั๊กเองไม่ต้องเหมือนป้าติ๋มก็ได้
มา เอาสูตรที่เราชอบแหละ
เอาสูตรที่ครูตั๊กชอบนี่แหละไม่เป็นไร ไม่ต้องเหมือนป้าติ๋มเป๊ะก็ได้เพราะเรามาแบบนี้แล้วก็ เจียวกระเทียมใส่ ต้องใส่กระเทียมเยอะ
เดี๋ยวคลิปนี้จะมีสองเมนูนะฮะ
ๆ
อะไรนะผัดอันนี้กับ
กับ ผัดตำลึง
แล้วกินทอดปลาสีเสียดไปแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวต้มกัน
ไข่
ดีชอบผมชอบกระเทียมเยอะๆ
ใช้ไฟ อ่อนนะคะเจียวกระเทียมจะได้หอม เย็นๆค่ะ ทานสายๆก็ไม่เป็นไรเรามาเที่ยว
มาเที่ยวแบบสบายๆนะครับตอนนี้พวกเราอยู่เชียงใหม่นะดอยสะเก็ดนะครับหมุนรอบตัวครูตั๊กเพื่อให้เพื่อนได้เห็นวิว แต่เชียงใหม่มาบ่อยและเพื่อนๆอาจจะไปดูคลิปย้อนหลังนะฮะถ้าอยากดูว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรยังไงแต่ว่าถ้าติดตามคลิปเนี้ยก็จะมีไปเที่ยวไปอะไรเหมือนกัน แต่ว่าจะไปไม่มากแล้วนะครับเพราะว่าเน้นมาพักผ่อน วันนี้ช่วงนี้วันหยุดยาวก็คนอาจจะเยอะนะก็จะไม่ไป ตะลอน ไปเพิ่มปริมาณรถบนท้องถนนนะฮะ ให้ดูบรรยากาศของเฮือนแม่ธัญญานะ เงียบสงบ ร่มเย็น
บรรยากาศ
นอนสบายเมื่อคืนนอนหลับสนิทเลยใช่ไหมคุณฟังเสียงทานน้ำตก
สบาย น้ำตก
ไม่ใช่น้ำตกทานน้ำไหล แม่น้ำลายนะ เป็นแม่น้ำหรือเปล่านะเขียน น้ำลายเขาเขียนว่า น้ำแม่ลาย
แม่น้ำ
เป็นภาษาเหนือนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
แม่ลาย
กระเทียมหอมแล้ว
กระเทียม
มาที่นี่สบายครับ แม่ธัญญาใจดีมาก
ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวมาฝาก
ใช่เดี๋ยวมีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยเอามาให้ชิม เดี๋ยวเราก็จะเอาไชโป้ผัดไข่นี่แหละ
เชฟโปผัดไข่ไปฝากเขา
ไปฝาก
ก็ผัดเยอะค่ะ
เดี๋ยวใส่จานที่ถือมานั่นนะ ผัดเยอะๆเลย เพราะเอาติดมาละผัดก็ผัดให้หมด
ครูตั๊กก็จะแบ่งเอากระเทียมให้โรยหน้าหน่อย โรยหน้าหน่อยนะคะ โรยหน้า หมูแค่นี้ ต่อไปก็จะผัดไชโป๊นะคะกับกระเทียมค่ะ ให้มันหอมๆค่ะ เราไม่เร่งไฟนะคะ ผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะมันจะหอมอร่อย นะคะ ไชโป๊ก็ตัด เรียบร้อยเลยนะคะ
ตัดให้มันสั้นลงแล้ว
ตัดให้มันสั้นลงยาว ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ผัดไปหอม พี่ต้องหิวยังลูกจะเสร็จแล้วลูกแป๊บนึงนะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะให้มันหอมเลย คุณตาก็จะผัดไปเรื่อยๆจนให้มันแห้งหอมนะคะ แล้วค่อยจะไปใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะตักอันนี้ออกไปข้างนอกนะคะเดี๋ยวก็จะมาตีไข่ใน6 ฟองนะคะ ไข่เป็ดตีให้เรียบร้อยนะคะไข่6 ฟอง
ไข่เป็ดชาวบ้าน
ไข่เป็ดชาวบ้านเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าไชโป๊มันหวานอยู่แล้วแล้วก็อาจจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่นะคะคิดถึง
ไข่เป็ดซื้อแบบชุมชนชาวบ้านชาวบ้าน มีลูกน้อยด้วยนะ มีไข่เป็ดลูกแถมลูกน้อยๆมา
ไชโป๊นะคะ เห็นไหมมันก็จะหอม หอมมากเลยค่ะ เหลืองหอม ซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดนึงเอาเพื่อเอาความหอม ไม่ถึงช้อนนะคะแค่ครึ่งช้อนพอ นะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดเอาความหอมของมันแต่มันก็ได้ที่แล้วนะคะ
อืม อ่า ให้มันได้ความหอม
แล้วก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง เพิ่มน้ำตาลหน่อยนึงแค่นี้ น้ำตาลปี๊บ นี่หอมมากเลยค่ะปรุงเรียบร้อยแล้วก็จะเพิ่มรสชาติได้อีกนิดนึง ผัดไฟ อ่อนไปเรื่อยๆนะคะ คุณตั๊กก็จะปิดไฟนะคะปิดไฟเพื่อที่จะเอาไชโป๊ขึ้นมา แล้วไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มนะคะน้ำมันมันมีอยู่แล้ว ต่อไปน้ำมันไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะ คุณตั๊กก็จะ ไข่กะ ใส่ไข่เป็ดค่ะตีไข่ให้มันไข่แดงออกแค่นั้นนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่นะคะ น้ำมันมันมีอยู่แล้ว ให้ไข่สุกก่อนนิดนึง เอาไชโป๊ลงใส่ไข่เลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่ไข่ราดไว้ข้างบนอีกนะคะ จะใส่อีกนะ ไข่ค่ะ ชืดอย่างนี้ เดี๋ยวตั๊กก็จะใส่ไข่เพิ่มอีกนะคะ เพื่อให้มัน ไข่6 ฟองค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ กลับค่ะ เจ๊
อืมหอมมาก
หอมมาก จะไปให้เจ้าของรีสอร์ทชิมฝีมือ
เดี๋ยวไปให้แม่ธัญญาชิม
แม่ธัญญาชิม
ตอนนี้ก็เหลือผัดให้แห้งๆ
ให้มันแห้งๆหน่อยค่ะ
แต่อย่าเคี่ยบ่อยคุณเดี๋ยวไข่มันจะไม่เป็นแผ่น
ผัดไชโป๊คุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ FC
อืมเดี๋ยวไป
ติ๊บเอง
ให้แม่ธัญญาชิมสิ
แม่ธัญญาชิมค่ะ
<laughs>
แห้งมากเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แบ่งไปให้เจ้าของรีสอร์ทชิมนะคะ
ใส่เยอะๆเลยเรามีไหลกับข้าวเราเยอะวันนี้
เจ๊เต็งโอเค
มาไป
แล้วก็จะใส่กระเทียมเจียว โรยหน้านะคะ กระเทียมเจียวโรยหน้าค่ะเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดหอยเชฟโป๊ ใส่ไข่ของคุณตั๊กนะคะ โรยกระเทียมเจียวนะคะ จะอร่อยมาก โอ้ยอร่อย เชฟโป๊ผัดไข่คุณตั๊กนะคะ ต่อไปนะคะคุณตั๊กก็จะผัดตำลึงใส่ไข่ค่ะตำลึงจากที่พักนะคะงามมากเลย ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะใส่นิดหน่อยพอ
หมุนหมุนไปเรื่อยๆครับครูตั๊กหน้าดำเพราะว่า อยู่ในที่ร่ม วิวบรรยากาศดีมาก
ดูแล้วไข่อะไข่
ไปหยิบไข่มา เดี๋ยวนะ
กระเทียม
ไข่อยู่ไหนไข่อยู่ในรังหรือเปล่า
เดี๋ยวไปใส่แล้ว คนให้หน่อย ผัด กระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมเราใช้ไฟปานกลาง มันจะได้เหลืองหอมอร่อย
โอ้ตักไปยืนฝั่งนู้นดีกว่าหน้ามืด เดี๋ยวหมุนหาวิวเอง
เร่งไฟให้นิดนึง
เร่งไฟ
เราจะใส่ไข่แล้ว ตรงมากนะต้องปิดค่ะ บีบแก๊สหน่อย
เบาไฟ
หอมหมดละ ให้ไข่มันสุก ไม่ใส่
วางกระเทียมไหม
พอไข่สุกแล้วก็จะใส่ตำลึงนะคะแล้วก็ปรุงแล้วก็
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แบบง่ายๆกินกับข้าวต้มครับ หวังว่าเพื่อนๆไม่มึนหัวนะฮะผมพยายามหมุนให้เพื่อนๆได้เห็นวิวทิวทัศน์ด้วย <laughs> เพราะว่านี้เรามาทำนอกสถานที่ ที่ดอยสะเก็ด เชียงใหม่นะครับ ใกล้ๆกับน้ำพุร้อนดอยสะเก็ด
ใส่น้ำมันหอยหน่อย ตำลึงมีประโยชน์ค่ะ
ตำลึงริมรั้วด้วยนะ
ใส่น้ำมันหอยค่ะ
ไม่ต้องใส่อะไรมาก
ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง
ผัดง่ายๆครับ
ผัดง่ายๆของผักสด
ไม่ต้องปรุงรสมากฮะเราอยากได้รสชาติของ ตำลึง เพราะผักสดผัดปลอดสารพิษฮะ
ใส่น้ำตาลนิดนึงใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึงเพราะน้ำตาล
น้ำตาลทรายหมด น้ำตาลปี๊บ ลงไปนิดนึง
แค่นี้พอแล้ว
ใช่
มันจะอร่อยเพราะผักมันสด
ไม่ต้องผัดนานครูตั๊ก
ให้มันสุกนิดนึง
หมุนให้เพื่อนชมวิวนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันแล้วนี่ เห็นหลังครูตั๊กยืนผัดอยู่ เนี่ยครูตั๊กมอง กับข้าวต้องอร่อยเพราะว่า ผัดแล้วแบบอารมณ์ดีมาก
ผมก็ตักดี
ครูตั๊กไม่ต้องหันไปทางนู้นหรอกหันไปทางนู้นหน้าคุณจะดำ
ไม่ใช่ก็จะมา
มาปิดแก๊สนะเสร็จแล้วครับ
ไม่ใช่
นี่ไปรับประทานกันได้ได้เวลาทานข้าวแล้ว นี่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดตำลึงใส่ไข่ น่าอร่อยมีประโยชน์มากค่ะ ตำลึง โอเค
บอกแล้วเหลือนิดเดียว
ตำลึงใส่ไข่เดี๋ยวโรยหน่อย เดี๋ยวจะเจียวใส่อันนั้นน่ะ โอเค ใส่ไปเดี๋ยวจะไปตั้งเนี่ย
นี่ครับ คุณ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ มื้อเช้า ของเราณบ้านเฮือนแม่ธัญญาดอยสะเก็ดนะครับ นี่ อะไรนะไชโป๊ผัดไข่อันนี้ประกาศกระป๋องฮะแล้วก็อันนี้ที่เด็ดกันอยู่หน้าบ้านนนต้นอยู่นู่นฮะต้นอยู่นู่น <laughs> เด็ดเอาตรงนี้เอง นี่ฮะ มา นี่ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็จะรับประทานกันให้อร่อยนะครับแล้วก็ โปรแกรมของเราวันนี้เดี๋ยวทานข้าวเสร็จ ทำการย้ายห้องจากห้องนู้นไปห้องนู้นฮะเพราะว่าตอนเย็นเราอยากได้บรรยากาศหน้าห้องทางด้านนู้น มัน กว้างขวางแล้วก็ ทำอะไรรับประทานกันอีกตอนเย็นนะครับ แต่เดี๋ยวอาบน้ำถ้าเสร็จจะออกไป ดูแปลงเกษตร นะของคุณคิงที่ร้าน อิงทานนะป่ะจำชื่อไม่ได้ที่เราทานข้าวกันเมื่อคืนนี้แล้วก็นัดหมายกันว่าจะเข้าไป นะครับแล้วก็ คงจะเข้าไปหาวัดไหว้พระไหว้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จัดเข้าตลาด
ยอด
จัดหาเมนูมาทำทานกันตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้นั่นต้นลำไยหรือเปล่า ข้างหลังนั่นคุณต้นลำไยเนาะ
มีลำไย
มีเม็ดลำไยอยู่อะต้นลำไย งั้นเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ
ค่ะ ค่ะทานเสร็จแล้วนะคะข้าวต้ม
ครับสวัสดีครับโดโดครับสวัสดีครับหรือยัง
เช้านะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ จบไปด้วยบรรยากาศนะครับ บรรยากาศให้ชมบรรยากาศ เนี่ยฮะเรานั่งกินไปเราก็ชม ท้องไร่ท้องนา นี่ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ